สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับแม่เจสายจ๊วดเนาะค่ะ ช่องแม่เจสายจ๊วดเนาะค่ะพี่น้องคะอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่เจนำเด้อค่ะพี่น้องคะอ่ามาแล้วนะคะเลขสัญจรเชียงใหม่เนาะค่ะวันที่หนึ่งธันวาคมนี้เนาะค่ะ แม่น้ำหนึ่งให้มาแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะฟันที่เก้านะคะแล้วก็ อ.น๊อตตี้เนาะค่ะ อ.น๊อตตี้ฟันที่สี่ค่ะทุกคนงวดนี้เนาะค่ะมาเบิ่งกันค่ะพี่น้องคะเลขตัวใดสิมาเนาะค่ะระหว่างอ่าแม่น้ำหนึ่งหรือว่า อ.น๊อตตี้เนาะค่ะเม็ดเดียวนะคะ อ.น๊อตตี้แล้วก็อ่าแม่น้ำหนึ่งก็ให้มาชุดเดียวคือกันตัวเดียวหางเดียวค่ะพี่น้องคะไปหาล็อตไว้กันเนาะค่ะใบนี้ก็สิเป็นใบแดงแนวทางของอาจารย์นอตตี้เนาะค่ะรัฐบาลไทยหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะฟันที่สี่ค่ะงวดนี้เนาะค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมากันหลุดค่ะพี่น้องคะมาเบิ่งกันค่ะงวดนี้ตัวเจาะก็สิมีสี่สาม สามศูนย์ สี่สองเม็ดเดียวศูนย์สี่สี่ศูนย์ สามตัวมีสี่สามศูนย์ สี่สองศูนย์เนาะค่ะแนวทางออนอตตี้งวดนี้ค่ะพี่น้องคะมักกะไปหาลอตเตอรี่ไว้กันเด้อค่ะพี่น้องคะไปตามกันต่อค่ะใบแนวทางแม่น้ำหนึ่งงวดนี้เนาะค่ะงวดที่ผ่านมากะอ่าเคาะฟันที่แปดเนาะค่ะพี่น้องคะตัวเจาะไม่เข้านะคะเข้าตัวรูดตัววิ่งนะคะงวดนี้ค่ะพี่น้องคะให้มาแล้วนะคะในกลุ่มเนาะค่ะพี่น้องคะขนมไทยงวดนี้เนาะค่ะหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะแม่น้ำหนึ่งเพิ่นฟันที่เก้าเนาะค่ะพี่น้องคะเก้าสองเนาะค่ะเก้าสองสองเก้าเด้อค่ะไปหาล็อตไว้กันเนาะค่ะพี่น้องคะหางเดียวเท่านั้นเนาะค่ะบ่ต้องให้เยอะว่าซั่นเพิ่นว่าหางเดียวก็รวยได้เนาะค่ะขอให้พี่น้องโชคดีเฮงๆมั่นๆเด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปต่อไปค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ